ทำนายดวง 12 นักษัตร ปี 2565 ปีชวด สำหรับท่านที่มีดวงชะตาที่เกิดในปีชวดนะครับ ปีนี้จะมีในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับ การต่อสู้การแข่งขัน การแข่งแย่งการแย่งชิงนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะร้าย จะมีสิ่งที่ดีในเรื่องของความสำเร็จ มีดวงดาวแห่งการต่อสู้แข่งขันการเอาชนะ การแข่งแย่ง เรื่องราวเกี่ยวกับสังคม รวมทั้งความรักการเงินการลงทุน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำนะครับ จะต้องมีสติในการตัดสินใจมีความรอบคอบ เพราะจะมีโอกาสพลาดพลั้งนะครับ ให้ระวังในเรื่องของการพูดจาการแสดงออก ต้องทำให้เหมาะสมกับจังหวะชีวิตและก็โอกาส ถึงจะประสบความสำเร็จได้ โดยในปีนี้ในเรื่องของการลงทุนลงแรงทำธุรกิจใหม่ๆ จะมีความท้าทายเข้ามา จะมีการหาเงินแบบเสี่ยงๆการเสี่ยงโชค จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการเดินทางไกล ขอให้มีสตินะครับ แล้วก็ให้ใช้กลยุทธ์วางแผนการในการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จได้ ให้ระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทาง และหากท่านมีโอกาสก็ให้ไปไหว้สักการะพระธาตุสีจอมทองที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตและฝ่าฟันอุปสรรคสำหรับปีนี้ครับ โชคดีมีเงินใช้ ปลอดโรคปลอดภัยครับ